สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้หลายคนก็คงต้องเข้าออฟฟิศกันแล้วใช่ไหมคะ เราจะปล่อยตัวให้โทรมไม่แต่งหน้าเลยก็ไม่ได้นะ ฉะนั้นคลิปนี้นะคะเบสก็จะมาแต่งหน้าในลุคสาวออฟฟิศลุคไปทำงานนะคะ ให้เข้ากับชุดสีแดงแบบนี้เลย ก็เดี๋ยวเราไปดูวิธีการแต่งลุคนี้กันเลยค่ะ ก่อนดูนะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดไลค์ กด Subscribe ก็อย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ วันนี้เบสจะลงเป็น cushion ของ Laneige นะคะ เบสจะใช้เป็นเบอร์ 21N นะ ตัวนี้ให้ผิวสวยมาก แถมไม่หนักหน้าเลยนะ เขาจะให้เป็น finish look แบบ matte นะคะ ทาแล้วก็คือผิวสวยสุดๆไปเลยเบสให้ดูข้างที่ทากับไม่ทานะคะ การปกปิดก็คือได้อยู่ ผิวก็ matte สวยอยู่นะคะ แล้วก็ไม่ matte แห้งจนเกินไปดีงามมากๆเลยค่ะ จะลงลิปของ L'Oreal นะคะ สี 121 ค่ะ จะเน้นลงตรงหน้าแก้มแล้วก็เฉียงขึ้นเล็กน้อยนะคะ ใช้นิ้วแบบแถบๆแบบนี้ได้เลย เทคนิคนี้นะคะจะทำให้สีแก้มเราอยู่ทนอยู่นานทั้งวันเลยค่ะ เทคนิคนี้นะคะสาวๆ ถ้าอยากหน้าดูเด็กห้ามลงต่ำกว่าปีกจมูกเด็ดขาดเลยนะคะทุกคน จะทำการเซตผิวด้วยแป้งฝุ่นของ Laura Mercier นะคะ เนื่องจากว่าเบสเป็นคนที่เหงื่อออกง่ายมาก แถมบ้านเราก็เป็นเมืองร้อนอีกด้วย ถ้าไม่เซตแป้งตกบ่ายหน้าต้องมันเยิ้มแน่นอนค่ะ ก็ขอเซตแป้งนิดนึงนะคะ จะใช้ contour ของ Hoola Benefit นะคะ ตัวนี้จะใช้ในการปิดเมง แล้วก็ contour ตรงสันจมูกเล็กน้อยค่ะ เขียนคิ้ววันนี้จะใช้ทั้งแบบดินสอแล้วก็แบบฝุ่นเลยนะคะ แบบดินสอก็คือจะใช้เป็นของ Cosluxe Slim Brow สี Deep Brown ตัวเดิมเลยค่ะ ส่วนแบบฝุ่นจะใช้เป็นของ Browit โดยจะใช้ดินสอในการเขียนโค้งคิ้วขึ้นมาก่อน แล้วก็เริ่มจากฐานคิ้ว ค่อยๆถมให้เต็มนะคะ ต่อมาจะเลือกใช้สีฝุ่นทาย้ำตรงหางคิ้วนะคะ เทคนิคนี้จะทำให้คิ้วเราไม่หลุดระหว่างวันนั่นเองค่ะ เพื่อความละมุนขอปัดคิ้วด้วยสีน้ำตาลของเคสแท่งนี้ก่อนนะคะ เน้นในการปัดคิ้วให้คิ้วเราดู soft ลงเนาะ เพราะว่าคิ้วเบสคือเข้มมากๆเลย เทคนิคนี้ทำให้หน้าเราหวานขึ้นด้วยค่ะ งานตาวันนี้จะใช้เป็น palette ของ 3CE นะคะ 2 palette นี้เลยค่ะ เป็นของ Overtake แล้วก็ Overstay นะ สีแรกจะลงเป็นสีอ่อนให้ทั่วเปลือกตาเลยนะคะ ทั้งบนและล่าง สีนี้จะออกเป็นสีแบบน้ำตาลนูดๆอ่อนๆเลยนะคะ จะลงเป็นสีน้ำตาลกลางโดยใช้นิ้วในการลงนะคะ จะเน้นลงแค่ชั้นพับตานะคะ เพื่อให้ดูแบบไล่ระดับสีตาไปเนาะ และจะใช้แปรงพุ่มๆในการเบนสีให้สีมันละมุนมากขึ้นค่ะ ต่อมาเปลี่ยนเป็นแปรงหัวตัดเพื่อจิ้มสีน้ำตาลอมแดงนะ จะเน้นลงให้ชิดขอบตานะคะ เป็นปลายขอบตาทั้งบนและล่างแบบนี้เลยนะคะทำให้เพิ่มมิติให้กับดวงตาได้ค่ะ จะใช้สีแดงของ Palette Overstay นะคะ จะใช้ในการทาแค่ชั้นพับตาเท่านั้นนะ จะเน้นลงตรงหางตาทั้งบนแล้วก็ล่างเลยค่ะ ตามภาพเลยนะทาแบบนี้นะคะ จะทำให้ตาเราไล่ระดับตาของเราก็จะดูไม่แดงจนเกินไปนั่นเองค่ะ ขอใช้นิ้วในการจิ้ม glitter นะคะ ตัวนี้จะลงแค่กึ่งกลางตาบน แล้วก็จะใช้แป้งในการแตะ glitter เล็กๆนะคะ เพื่อที่จะลงตรงหัวตาไปถึงกึ่งกลางตาล่างค่ะ จะใช้ inliner ของ Cosluxe กรีดร่างนะคะ ช่วงปลายหางตา และก็ใช้เป็นสีฝุ่นนะคะ กับแปรงหัวตัดแบบนี้เลยในการกรีดทับอายไลเนอร์อีกครั้งหนึ่งค่ะ เพื่อให้ตาเราดูละมุนมากขึ้นนะคะ ไม่แข็งจนเกินไปนั่นเอง แล้วก็ไม่ลืมที่จะกรีดตาล่างเล็กน้อยนะคะ เพื่อตาเราจะได้ดูโตมากขึ้นค่ะจะใช้มัสคาร่าของ Maybelline The Fluffy Put Up Drama ตัวเดิมนะคะ ในการปัดขนตาทั้งบนแล้วก็ล่างเลย เบสชอบมัสคาร่าตัวนี้มาก เพราะว่าปัดแล้วคือขนตายาวสมใจมากๆค่ะ ก็วาร์ปไปแต่งอีกข้างมาด้วยความไวแสงเลยจ้า จะปัด blush on ด้วย blush on ของ NARS Orgasm top เข้าไปอีกรอบหนึ่งนะคะ เน้นปัดเฉพาะหน้าแก้มนะคะ แล้วก็ปัดผ่านจมูกนะ เพื่อให้หน้าเราดูเด็กลง ขั้นตอนนี้ถ้าใครไม่อยากปัด blush on เพิ่มก็ไม่ต้องปัดก็ได้นะ ไฮไลท์วันนี้จะใช้ของ Becca สี Moonstone นะ จะลงไม่เยอะนะ เน้นลงแค่ปลายจมูก สันจมูก แล้วก็แต้มหัวตาเล็กน้อยก็พอค่ะ อ๋อเบนลืมอัดตอนที่ใช้ Hourglass เป็น Hourglass 2สีนี้ผสมกันในการปัดทั่วหน้าอีกรอบหนึ่งนะ ตัวนี้บอกเลยว่าพอเวลาปัดตอน finish look แล้วอะผิวสวยหน้าคือละมุนสุดๆไปเลยค่ะ ลิปวันนี้จะใช้เป็นของ L'Oreal 2 แท่งนี้ค่ะ สีชมพูจะใช้เป็นของ Rouge Signature Matte Lip Ink เบอร์ 121 นะคะ ส่วนสีส้มๆนูดๆนะคะ จะใช้เป็น L'Oreal Color Riche Matte นะเบอร์ 204 ค่ะ จะลงสีแบบส้มๆนูดๆให้ทั่วปาก แล้วก็ blend ให้เกินขอบปากมาเล็กน้อยค่ะ ต่อมาจะลงเป็นสีชมพูกลีบบัวที่ทาแล้วน่ารักมาก เบสจะทาด้านในเพื่อเพิ่มมิติให้กับปากของเราค่ะ และปิดท้ายด้วยการลงลิปกลอสของ NARS Orgasm ค่ะ เดี๋ยวเบสขอตัวไปทำผมแป๊บนะคะ แล้วกลับมาเจอกันค่ะ ทาดา finish look ค่ะ ลุคนี้จะออกเป็นสีน้ำตาลอมแดงนะคะ ซึ่งเราจะไม่เน้นให้มันแดงจนเกินไปนะคะ เป็นลุคที่ดูคุณหนูผู้ดีแล้วก็ดูน่ารักสุดๆไปเลยค่ะ ถ้าเกิดใครนะชอบลุคนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เบสด้วยนะคะ ส่วนใครถ้าอยากให้ทำลุคไหนเพิ่มเติมก็คอมเมนต์บอกไว้ได้เลยนะ เดี๋ยวเบสจะมาจัดลุคใหม่เพิ่มเติมให้นะคะ คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ แล้วเจอกันได้ใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ